วันนี้จะมาแก้ปัญหาคิ้วร่องคิ้วลึก ซึ่งแต่ก่อนพี่แต่ก็จะเป็นคนค่อนแบบขมวดคิ้วบ่อยๆไงมันก็จะเกิดเป็นร่องลึกตรงนี้ค่ะหลังจากนวดแล้วก็เห็นผลว่าดีขึ้นดีขึ้นก็เลยนึกถึงเพื่อนๆเผื่อใครมีปัญหาคล้ายๆพี่แต่ก็จะได้ปรับแก้ รูปหน้าของตัวเองได้ด้วยการนวดเนาะ การนวดหน้าได้บ่อยแค่ไหนนวดหน้าตัวเองที่พี่แต่ให้ท่าไปนะคะนวดได้ทุกวันส่วนนวดหน้าที่ร้านเนี่ยนวดได้ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้ง1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งแต่นวดเองสามารถนวดได้ระยะสั้นๆ3นาที5นาทีได้ทุกวันแก้ปรับปัญหาหน้าที่ ร่องหน้าผากลึกท่าแรกนะคะก็คือผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าผากของเราก่อนคือท่านี้เราก็ต้องคลายกล้ามเนื้อตรงนี้ก่อน10 ครั้งเนาะพอคลายกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะคะท่าต่อไปก็ นิ้วโป้งของเรา ล็อกที่ขมับแล้วก็ใช้นิ้วชี้ของเรา กดแล้วรูดมา กดแล้วรูดมา10 ครั้งท่าต่อไปนะคะบีบหัวคิ้วแล้วรูดมาที่หัวอย่างนี้นะคะ10 ครั้ง ท่าต่อไปอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ บีบไป10 ครั้งสองข้างนะคะ ทันนะทันนะใครไม่ทันบอก ท่าสุดท้ายนะคะ อย่างนี้ค่ะรูดมาใต้คิ้วเลยนะคะรูดมา แล้วก็ไปที่ขมับอันนี้จะช่วยยกตาของเราด้วยค่ะทำให้เป็นการตาเราจะเบิกกว้างขึ้นนะคะรูดมานะคะกดแล้วรูดด้วยนะคะ10 ครั้ง รูดค่ะกดแล้วรูดมาที่ขมับก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ของเรา ได้ผ่อนคลายแถมอีกท่าหนึ่งท่านี้พี่แต่ใช้บ่อยหมุนค่ะกดแล้วรูดนะคะ10 ครั้งนะข้างละ10อีกข้างหนึ่ง กดตรงหัวคิ้วเลยค่ะกดนะคะตามคิ้วเลยแล้วรูด หมุนหมุนกดแล้วรูด10 ครั้ง ก็จบ ก่อนจบห้ามลืมนะคะก็คือต้องเดนน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองใหญ่เราอีกครั้งหนึ่ง เพราะน้ำเหลืองเราไล่มาแถวนี้มันจะรออยู่แล้วก็กด แล้วเรนน้ำเหลืองที่ท่อน้ำเหลืองใหญ่ ข้างละ10 ครั้งกดแล้วรูดเหมือนกันคือศาสตร์โบท็อกคือต้องกดแล้วรูดจะทำให้เราได้กล้ามเนื้อแล้วก็การเดรนน้ำเหลืองที่สมบูรณ์นะคะวันนี้ก็เพื่อนๆก็ได้ท่าตัวแก้ไขคิ้วขมวดก็หากันก็ลองไปทำดูนะคะแล้วได้ผลยังไงก็ ทักบอกพี่แต่ด้วยค่ะ พี่แต่หายแล้วนะ สวยแล้วนะอะไรอย่างงี้นะ วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาแบ่งปันท่านวดหน้าแล้วก็เพื่อนๆถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะคะแชร์ให้กับเพื่อนของเราเขาจะได้มีหน้าเด้งใสเด็กตลอดกาลนะเช่นเดียวกันกับพี่กระแตแล้วก็เราด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวทำแล้วก็เดี๋ยวหน้าจะตึงแข่งกันนะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาทักทายบ๊ายบายค่ะ